ระวังวนลูปเดิม คาร์ริคได้อำนาจเสริมทัพ แต่แมนยูยังมีความเสี่ยง หลังเข้ามารับตำแหน่งของไมเคิล คาร์ริคในฐานะกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้อย่างน่าประทับใจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะในทีม และยังทำให้บอร์ดบริหาร ตัดสินใจมอบอำนาจในการกำหนดทิศทางตลาดซื้อขายเดือนมกราคมให้กับคาร์ริคโดยตรง อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความเชื่อมั่นนั้นยังแฝงความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง เนื่องจากสัญญาของคาร์ริคถูกวางสถานะเป็นเพียงผู้จัดการทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าทิศทางการเสริมทัพของกลางฤดูกาลครั้งนี้ อาจไม่สอดคล้องกับแนวคิดของกุนซือถาวรที่จะเข้ามาใหม่ในฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับปัญหาที่เกิดซ้ำนั่นก็คือมรดกนักเตะที่ถูกดึงเข้ามาโดยกุนซือระยะสั้นแล้วกลายเป็นส่วนเกิน เมื่อแนวคิดใหม่เข้ามาแทนที่ หากนักเตะที่คาร์ริคเลือกเซ็นสัญญาในเดือนมกราคมมาอยู่ในแผนของผู้จัดการทีมคนใหม่ และขณะเดียวกันสโมสรไม่มีงบประมาณเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ปัญหาความไม่สมดุลของขุมกำลังจะกลับมาอีกครั้ง สถานการณ์นี้สะท้อนคำถามสำคัญว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังสร้างความต่อเนื่อง หรือเพียงแค่ซื้อเวลาด้วยฟอร์มระยะสั้น ความสำเร็จในสนามอาจช่วยประคองฤดูกาลได้จริง แต่หากโครงสร้างการตัดสินใจยังไม่ชัดเจน สโมสรอาจต้องกลับไปเผชิญวงจรเดิมของการเปลี่ยนกุนซือ พร้อมกับนักเตะที่ไม่ตอบโจทย์ในระยะยาว ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในช่วงต่อจากนี้